ความแตกต่างที่ผมเห็นนะครับ ข้าว JB ตองแปดอันนี้ที่ผมทำเนี่ย แตกต่างจากสายพันธุ์อื่นนะครับ เพราะว่าอากาศหนาวน้ำค้างเยอะ
ครับ
แล้วก็เชื้อราอะไรเงี้ยครับที่มากับน้ำค้างนะ ข้าว JB ตองแปดในนานี้ไม่มีเหลือง
สวัสดีครับ วันนี้ลุงตีตะวันแดงนะครับ มาอยู่ที่ตำบลบางตะเถนนะครับอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้มาติดตามพันธุ์ข้าวนะครับ JB ตองแปดแปลงนาของพี่ก๋วยเจ๋งนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องความประทับใจนะครับ พันธุ์ข้าว JB ตองแปดเนี่ยพี่ก๋วยเจ๋งประทับใจยังไง
เอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยป่ะครับ
เริ่มต้นตั้งแต่เห็นหน่อเลยครับ
เอาเริ่มต้นตั้งแต่เห็นหน่อเนี่ยคือความประทับใจของผมนะครับ ก็คือ
ครับผม
สองวันแรกเนี่ยผมจะเห็นหน่อของที่ออกจากเม็ดข้าวเนี่ย เม็ดเอ่อหน่อใหญ่
หน่ออ้วน
อืม
หน่ออ้วน
ครับผม
หน่ออ้วนมากแล้วก็เอ่อยิ่งเราเติมน้ำหรือมีน้ำเนี่ย
อืม
เขาจะยิ่งดีดตัวขึ้นมา พุ่งขึ้นมา
คล้ายๆกันเขาหนีน้ำขึ้นเลย
เหมือนดีน้ำครับเหมือนดีน้ำไม่เคยเจอจากที่เคยทำนะครับ
อืม
อืม
เอ่อข้าวพันธุ์นี้โอเคว่ามันมันพุ่งขึ้นมาดี
เราสามารถวิทย์น้ำมิดยอดได้เลย
มิดมิดยอดได้แต่แต่ต้องประมาณสักห้าถึงหกวันกำลังดีผมว่านะ
อ๋อ พอสักห้าวันค่อยเอาน้ำเข้า
ใช่ครับ
ครับผม แล้วหลังจากที่เราผ่านเนี่ยอากาศหนาวมาเราเห็นความแตกต่างกับข้าวพันธุ์อื่นยังไงบ้าง
ความแตกต่างที่ผมเห็นนะครับ ข้าว JB ตองแปดอันนี้ที่ผมทำเนี่ย แตกต่างจากสายพันธุ์อื่นนะครับ เพราะว่าอากาศหนาวน้ำค้างเยอะ
ครับ
แล้วก็เชื้อราอะไรเงี้ยครับที่มากับน้ำค้างนะ ข้าว JB ตองแปดในนานี้ไม่มีเหลือง
ครับ
ไม่มีปลายใบไหม้ไม่มีอะไรนะครับ มีแค่
อืม
นิดๆหน่อยๆของการที่ว่าลม
นิดๆหน่อยๆโดนลม
โดนลมกระทบกันนะครับ
อ๋อ
แค่นั้น
คือทนต่อสภาพอากาศ
อืม
ใช่ครับ
ทนต่อแบบเชื้อโรคเชื้อราที่จะมาในหน้านี้เนาะ
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อืม
ก็ถือว่าเขาสมบูรณ์แข็งแรงดี
ถือว่าสมบูรณ์ครับเอ่ออันนี้แค่ฉีดยาป้องกันธรรมดาเฉยๆเอง
อืม
ครับผม แล้วการแตกกอล่ะครับ
การแตกกอเดี๋ยวให้ลุงตีดูได้เลย อันนี้คือ ที่ลุงตีเคยบอกคลิปสี่ห้าต้นอะไรอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นสิบต้นก็มี
โอ
เป็นสิบต้นนะค้รับ
ห้าต้นหกต้นก็มี
เยอะขนาดนั้นเลย
ใช่ เดี๋ยวเราถอนให้ดูนะ
อาลุงดู
อ่าลองถอนลองถอนให้ดูครับแล้วก็
อันนี้แค่เม็ดเดียวนะครับ
อันนี้เม็ดเดียว อันนี้แค่ริมนานะ
อืมโอ้
นี่ริมริมคะนานะครับ
ริมนานะครับ
ลุง เยอะมากเลย
ใช่
นี่ผมจะทับใจยิ่งยิ่งที่รากด้วยนะฮะรากเขาแล้วรากเขาใหญ่มากเลย
อือหือรากแบบ
ใช่
เป็นพวงมาก
รากเขาใหญ่รากเขาใหญ่ผมชอบมาก
ใช่ คือ คือเขารากเยอะเขาก็เลยอาจจะแตกกอได้เยอะ เพราะจำนวนรากที่เขาหาอาหารเนี่ยเขาหาได้เยอะ
อืม ค่ะ
ครับ อันนี้คือเขาจะหาอาหารเก่ง
เนี่ย ผมผม
กี่วันแล้วพี่ข้าว
อันนี้ได้สี่สามถึงสี่สี่วันครับ
สี่สิบสามวันนะครับ
โอ้สี่สิบสามวัน ถือว่าสมบูรณ์เนาะแล้วดูใบแบบสมบูรณ์มาก
ครับผม ไม่มีตำหนิเลยนะครับ ใบ
ตั้งตรงเลย
มีช่วงข้างล่างนี้นิดนึง
อืม
อันนี้แค่ริมนา
ใช่
คือเทียบกับสายพันธุ์อื่นแล้ว
คิดว่าอันนี้มันโตฝ่าใช่ไหม
ตอนนี้แข็งแรงเนาะ
โตกว่ายิ่งเขามีน้ำเจาะแจะเจาะแจะหรือประมาณห้าเซนหรือ หรือหลังฝ่ามือเราเนี่ยนะฮะ
อืมอืม
ยิ่งโตดียิ่งพุ่งดีนะครับ
อ๋อครับ
อื ม
ครับ
คือตอนนี้เราใช้แบบเปียกเปียกสลับแห้งอะเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
อันนี้เพิ่งขึ้นน้ำได้ประมาณสามวันสี่วัน
อ๋อ คือเราปล่อยแห้งมา
ปล่อยแห้งมาด้วย
ครับ ก็ดูขึ้นน้ำ
ก็ถือว่าพอใจเลยเนาะสำหรับสายพันธุ์นี้นะคะ
พอพอใจครับพึงพอใจมาก
ครับ
JB ตองแปดวันนี้เราพามาชมกันที่แปลงนาเลยนะคะทุกคน
ครับเดี๋ยวเราก็มาดูเรื่องผลผลิตนะครับ ตอนนี้ อันนี้เรารู้แล้วว่าการแตกกอดีการทนหนาวนะครับ
ค่ะ
สามารถทนหนาวได้
อืม แล้วก็ต้านทานโรคได้ดี
ต้านทานโรคได้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มมาดูเรื่องผลผลิตและรวงกันว่ารูปร่างรวงที่ก็จะให้ประทับใจอ่ะเดี๋ยวเราต้องมาดูกัน
ต้องมาดูอีกที
ค่ะ
เออต้องมาดูกันอีกทีหนึ่ง
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่กับการดูแลของแต่ละคนด้วยนะคะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่
การใส่ปุ๋ย การฉีดฮอร์โมนอย่างนี้เนาะการบำรุง
ใช่ครับ
โอเคค่ะทุกคน ยังไงเรามาได้อัปเดตกันแน่นอน
ฝากฝากไว้อีกหนึ่งผลงานนะครับ
เราได้มาอัปเดตกันแน่นอนนะคะทุกคนสำหรับ JB ตองแปดนะคะ ฝากผลงานไว้ด้วยค่ะ